จากโจทย์นะครับกำหนดแบบรูป แบบรูปก็คือมันจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็จะเป็นภาพบันไดไม้ขีดไฟ เนี่ยรูปที่1นะครับจะมี1ขั้น รูปที่2นะครับมี2ขั้น รูปที่3มี3ขั้น โดยแต่ละรูปตรงนี้แทนไม้ขีดไฟ1ก้าน แล้วบอกว่าถ้ามีไม้ขีดไฟเนี่ย990ก้าน แล้วไปสร้างขั้นบันไดแบบนี้ครับจะได้มากที่สุดกี่ขั้น จากโจทย์นะครับ รูปที่1ก็1ขั้น เนี่ย2ก็2 3ก็3นะครับ แล้วถามว่ากี่ขั้น แล้วก็ให้ตรงนี้ขั้นนะครับเป็น n เนี่ย n เท่ากับ1เท่ากับ2เท่ากับ3นะครับไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงขั้นที่ n ถัดไปเราจะนับว่าไม้ขีดไฟนะครับ แต่ละรูปใช้กี่ก้านนะ รูปนี้ใช้ทั้งหมด4ก้าน ถัดไปครับบวกเพิ่มไป1 2 3 4 5 6ตอนนี้บวกไป6ก็กลายเป็น10ต่อไปก็บวกเพิ่มอีก1 2 3 4 5 6 7 8บวกไป8กลายเป็น18ถัดไปนะครับ ถ้าเราดูจากบวก6บวก8แล้วก็เดาว่ามันเพิ่มทีละ2ก็น่าจะเป็นบวก10เนี่ย18บวก10ได้28อยากรู้ว่าจริงไหมลองวาดดูนะเนี่ยใส่เพิ่มไป1ก้าน2ก้าน3 4 5 6 7 8 9 10ก็บวก10เนี่ยแล้วก็จะบวกบวกบวกไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายนะครับไม้ขีดไฟที่ใช้รวมตรงนี้ มันต้องเป็นไงไม่เกิน990ก้าน ตอนนี้อาจจะเหลือเศษก็ได้นะครับ นะเพราะโจทย์ไม่ได้มาบอกว่าพอดีนะ แต่คราวนี้ตรงนี้เราก็เขียนนะในรูปอนุกรมนะครับ ก็คือเป็น4บวก6บวก8บวก10อย่างเงี้ยบวกไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายนะครับเนี่ยบวกตัวสุดท้าย นะต้องไม่เกิน990นี่สังเกตจากอนุกรมนะครับเนี่ยตรงนี้จะบวกทีละ2บวกทีละ2เพราะอนุกรมที่เพิ่มขึ้นเท่าๆกันแบบนี้เรียกว่าอนุกรมเลขคณิต สูตรนะครับ อนุกรมเลขคณิตก็คือ Sn เท่ากับ ถ้าไม่รู้พจน์สุดท้ายนะครับ เราจะใช้สูตร n ส่วน2วงเล็บ 2a1 บวก n ลบ1คูณ d ก็ย้ำนะครับว่าต้องจำสูตรได้นะ โดยตัวนี้เป็น a1 แล้วก็แทนสูตรไปเลยนะครับ n นะครับเราไม่รู้นะเนี่ยว่ากี่ตัวกี่ตัวเนี่ยโจทย์ต้องการหานะครับเนี่ย n เท่าไหร่ ใส่ไป n ส่วน2วงเล็บ 2a1 นะ a1 คือ4บวก n ลบ1คูณ d d ก็คือ2นะครับเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าๆกันนะครับ ตรงนี้คือ d นะตรงนี้2คูณ n นะครับเป็น 2n 2คูณลบ1เป็นลบ2ลบ2บวกกับตรงนี้8ก็เป็นบวก6 2กับ6นะครับ ดึงตัวร่วม2ได้นะ ดึงเสร็จไปตัดกับ2ข้างหน้ามันก็เหมือนเอา2เนี้ยไปตัดนะครับ ทั้ง2ตัว ก็จะเหลือ n คูณ n บวก3น้อยกว่าหรือเท่ากับ990 อ่ะทีนี้มันเป็นข้อสอบ choice นะ เพราะเราก็เอา choice ไปแทนนะครับเนี่ยเอามาแทน n แทน n แล้วดูว่าผลคูณนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ 990เนี่ยก็ดู n ที่มากที่สุดนะครับ เนี่ยก็แทนไปแทนมานะเนี่ยแทน 30 นะครับเนี่ย30ตรงนี้ 30 บวก 3 ได้ 33 คูณกันนะครับก็ได้ 990 พอดี เนี่ยก็แสดงว่าตรงนี้เป็น n ที่มากที่สุดแล้วเพราะถ้าใช้ 31 นี่มันเกินถ้าใช้ 29 ก็ไม่ถึงนะครับเพราะข้อนี้ตอบ 30